ถือว่าเมื่อคืนนี้เป็นวันของมาคัส แรชฟอร์ดเนาะแรชฟอร์ดคนแรกในบาร์ซ่านะครับที่กด2ลูกเปิดหัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ทำสถิติจนได้นะครับ มาคัส แรชฟอร์ดครับกองหน้าของบาร์เซโลนากลายเป็นผู้เล่นคนแรกของสโมสรที่ยิงได้2ประตูในการประเดิมสนามนัดแรกบนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้กับสโมสรสตาร์ตัวยืมจากแมนยูรายนี้ทำคนเดียว2ประตูเมื่อคืนนี้ช่วยให้เจ้ารุ่มบาร์ซ่าครับบุกมาเอาชนะนิวคาสเซิล 2-1 ในเกมแรกของศึกถ้วยใหญ่ของยุโรปรอบลีกเฟสเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา จากผลงานในเกมนี้ทำให้แรชฟอร์ดครับสร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้เล่นคนแรกของสโมสรบาร์เซโลนาที่ยิงได้2ลูกในเกมนัดแรกที่ลงเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้กับสโมสร แรชฟอร์ดครับยังเป็นผู้เล่นชาวอังกฤษคนที่2ต่อจากแฮร์รี่เคนที่ยิงประตูได้ในการลงเล่นเกมแรกในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับสโมสรจากอังกฤษในการเล่นให้กับทีมนอกอังกฤษด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับยังเป็นผู้เล่นชาวอังกฤษคนแรกอีกนะครับที่ลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาในรายการยุโรปนับตั้งแต่ที่แกรี่ ลินิเกอร์ลงสนามย้อนกลับไปเมื่อปี 1989 นะครับ ฟอร์มสุดยอดจริงๆนะครับ จากนั้นของฮันซี่ ฟลิกเองกุนซือของบาร์ซ่ายกนิ้วให้แรชฟอร์ดนะครับหวังว่าฟอร์มเนี่ยจะพุ่งต่อในระยะยาวนะครับ ฮันซี่ ฟลิกครับกุนซือของบาร์ซ่ายกย่องแรชฟอร์ดนะครับเจ้าของ2ประตูเมื่อคืนนี้ครับว่าจะพัฒนาฟอร์มการเล่นไปอีกเรื่อยๆเลยครับฟลิกก็บอกว่า บรรยากาศยอดเยี่ยมมากเราเห็นว่านิวคาสเซิลเล่นด้วยความเข้มข้นสูงนั่นคือสิ่งที่คาดหวังไว้เรามีความมั่นใจและเชื่อมั่นในจุดแข็งของเราการได้3แต้มตั้งแต่ต้นฤดูกาลเป็นเรื่องสำคัญมากปีที่แล้วเราแพ้โมนาโกมันช่วยให้เราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เราเห็นสิ่งนี้จากมาคัส แรชฟอร์ดเสมอในการฝึกซ้อมและเราก็เห็นมันในวันนี้ผมดีใจกับเขาและในเกมรุกเรามีผู้เล่นเก่งๆมากมายและเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นผมดีใจที่มีเขาเขาทำให้เรามีตัวเลือกมากขึ้นในการติดตามผลการแข่งขันเป็นเรื่องที่ดีที่มีเขา2ประตูนี้จะช่วยพามาคัสก้าวไปอีกขั้นมันสำคัญมากที่เขาต้องมีความมั่นใจและเรียนรู้แล้วก็รู้สึกโอเคประตูเหล่านี้เหลือเชื่อมากสำหรับเขาในก้าวถัดไปนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของฮันซี่ ฟลิกนะครับยกนิ้วชื่นชมแรชชี่นะครับมาคัส แรชฟอร์ดหวังว่าฟอร์มหลังจากนี้จะพุ่งต่อแบบฮวบๆยาวๆเลยนะครับสร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับตัวเขาเองด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เอาใจช่วยนะครับถือว่า เรียกขวัญกำลังใจให้ตัวเองได้อีกเยอะเลยนะจากฟอร์มเมื่อคืนโอ้โหยิงลูก2นี่คือสวยงามมากๆบอลเช็ดคานตกลงมาสวยงามแบบโอ้โหแบบเต็มข้อดีจริงๆนะครับแล้วก็หักมุมเข้าไปเลยนะฮะ ไปต่อกันที่ข่าวสารของคาเซเมโร่กันหน่อยมีรายงานบอกว่าอัลนาเซอร์ครับเอาจริงเอาจังนะเล็งคว้าตัวคาเซเมโร่มาร่วมงานคริสเตียโนโรนัลโดจริงๆ รายงานข่าวล่าสุดครับบอกว่าอัลนาเซอร์นะครับเล็งคว้าตัวคาเซเมโร่กองกลางวัย 33 ปีของแมนยูซึ่งจะหมดสัญญากับแมนยูในซัมเมอร์หน้าตามรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโบครับ สัญญาของคาเซมิโร่วัย 33 ปีกับแมนยูจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปีหน้าหลังอยู่กับแมนยูมา 3 ปีและแม้มีทางเลือกในการขยายสัญญาแต่ว่าเป็นเรื่องจริงที่คาเซมิโร่เนี่ยกำลังถูกดึงดูดด้วยข้อเสนอที่น่าสนใจอาทิข้อเสนอของอัลนาเซอร์ครับ สโมสรจากซาอุดิอาระเบียต้องการนำเขากลับมาร่วมงานกับ CR7 คริสเตียโน โรนัลโดซึ่งเขาเคยร่วมงานกันมาแล้วทั้งที่เรอัลมาดริดแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าอัลนาเซอร์เนี่ยพร้อมทุ่มเงินอย่างเต็มที่เพื่อทำให้ความฝันของสโมสรเป็นจริงยิ่งไปกว่านั้นครับดูเหมือนว่านี่จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเมื่อพิจารณาจากอายุและก็ผลงานสำหรับกองกลางตัวเก่าที่จะรับความท้าทายใหม่ๆในลีกอื่น ยิ่งไปกว่านั้นครับทีมของรูเบน อโมริมพี่เจ๋งนะครับกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่มันย่ำแย่ในวงการฟุตบอลฤดูกาลที่แล้วก็ ยากจะลืมเลือนนะและฤดูกาลนี้ก็เหมือนจะไม่ดีขึ้นเลยนะครับ สถิติของแมนยูจนถึงตอนนี้คือแพ้2เสมอ1แล้วก็ชนะเพียง1ส่งผลให้พวกเขาเนี่ยหล่นลงมาอยู่อันดับ14ของตารางพรีเมียร์ลีกและห่างพื้นที่โซนตกชั้นเพียงแค่แต้มเดียว ดังนั้นครับสื่ออังกฤษจึงยังไม่มีความมั่นใจว่านักเตะอย่างคาเซมิโร่เนี่ยจะยังคงอยากจะสวมชุดแมนยูต่อไปหรือเปล่าในซัมเมอร์หน้า แต่ทางที่ดี ผมแนะนำว่าย้ายดีกว่านะครับอย่างไรก็ตามครับปีศาจแดงแมนยูยืนยันอย่างชัดเจนว่าอังกฤษเนี่ยจะทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของพวกเขาไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงวิกฤตที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่นะครับสำหรับทางแมนยูนะครับ จะรั้งได้หรือเปล่านะครับโอ้โหในการรั้งตัวคาเซมิโร่ถ้าหมดสัญญา ก็น่าจะต้องตีจากแล้วอะไรอย่างนี้นะก็มองถึงในส่วนตรงนั้นนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของคาเซมิโร่ มันก็ออกได้หมดอะนะเอาจริงสถานการณ์ของคาเซมิโร่นี่ออกได้หมดเลย น่าเห็นใจนะครับ ยินดีด้วยนะครับสำหรับมานูเอล นอยเออร์นะครับโอ้โหก็ถือว่าสร้างสถิติตำนานไปเรื่อยๆนะสำหรับนอยเออร์เองนะครับ ล่าสุดครับทางด้านของมานูเอล นอยเออร์นะครับนายประตูของ ทางด้านของเนี่ย ไบเยิร์นมิวนิกนะครับขึ้นแท่นคว้าชัยชนะเกมแชมเปี้ยนลีกเนี่ยครบ100เกมคนที่4นะครับ มานูเอล นอยเออร์ครับในด่านของไบเยิร์นกลายเป็นนักเตะคนที่4ที่สามารถคว้าชัยชนะบนเวทีรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่หลัก100นัดนะครับ นอยเออร์นายทวารวัย39ปีของไบเยิร์นครับกลายเป็นคนที่4นะในบริษัทที่คว้าชัยชนะในรายการ UCL แต่หลัก100เกมตามหลังฉะนั้นคริสเตียโนโรนัลโดโทมัสมุลเลอร์แล้วก็อิเก้กาซิยาสนะครับตามรายงานของสกายเยอรมันเนาะ นอยเออร์เขาลงเฝ้าเสาบนเวที UCL นะครับเป็นเกมที่151เกมในอาชีพของเขาก่อนพาไบเยิร์นเนี่ยเปิดบ้านสยบเชลซีล่าสุด 3-1 ซึ่งเป็นการคว้าชัยในรายการนี้เกมที่100ตามหลังอิเก้กาซิยาสอดีตนายทวารของมาดริดครับแล้วก็ FC ปอร์โตที่101เกม โทมัสมุลเลอร์อดีตเพื่อนร่วมทีม110เกมแล้วก็โรนัลโดครับอดีตดาวดังของแมนยูมาดริดแล้วก็ยูเวนตุส115เกม โทมัส มูลเลอร์นะครับอดีตแข้งของบาเยิร์นเองครับคว้าชัยเกมที่100บนเวที UCL เมื่อ2ฤดูกาลก่อนซึ่งเป็นเกมแรกของฤดูกาลเช่นเดียวกับนอยเออร์หลังเปิดบ้านเฉือนแมนยูไป 4-3 ขณะที่โรนัลโดทำได้ในเกมที่ยูเวนตุสชนะบาเลนเซีย 1-0 เมื่อปี 2018 ส่วนกาซิยาทำได้ที่ปอร์โต้เนี่ยชนะเกมกับกาลาตาสราย 3-2 ในปีเดียวกัน นอกจากนี้ครับนอยเออร์เนี่ยยังเป็นผู้เล่นอายุมากที่สุดของบาเยิร์นที่ลงเล่นแชมเปี้ยนลีกครับด้วยวัยถึง 39 ปีกับอีก 174 วันแซงหน้าเจ้าของสถิติเดิมอย่างโลชามัตซิอุสด้วยนะครับ โอ้โหก็ถือว่าครบแล้วนะครับเกมที่ 100 ชัยชนะที่ 100 ในรายการ UCL ของนอยเออร์ทำได้เรียบร้อยนะฮะ ดูข่าวสารกันหน่อยนะครับโอ้โหมีรายงานบอกว่าแมนยูแข่งกับ 3 ทีมจากลาลิกาสเปนครับอยากได้ตัวดูซานวลาโฮวิชนะตามรายงานของลากาเซสตาเดโลสปอร์ตครับรายงานบอกว่าปีศาจแดงแมนยูจะแข่งกับมาดริดแอตมาดริดแล้วก็บาร์ซ่าเพื่อเซ็นสัญญากับดูซานวลาโฮวิช หัวหอกเซอร์เบียวัย 25 ปีนะครับซึ่งสัญญากับยูเว่จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับ ดูซานวลาโฮวิชเนี่ยเป็นชื่อที่ถูกเสนอให้แมนยูก่อนแมนยูเนี่ยจะไปคว้าตัวเบนจามินเซสโกและทางแมนยูเองตัดสินใจไม่เซ็นสัญญากับแข้งวัย 25 ปีอย่างวลาโฮวิชตามรายงานของโรมาโน่นะครับวลาโฮวิชเนี่ยทำผลงานได้อย่างร้อนแรงให้กับยูเวนตุสฤดูกาลนี้ยิง 2 ประตูใน 111 นาทีในเซเรียอาและ 2 ประตูจาก 31 นาทีในแชมเปี้ยนลีก กองหน้าทีมชาติเซอร์เบียรายนี้ทำ2ประตูในเกมที่ยูเว่เสมอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 4-4 ในแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารด้วย ลากาเซสตาเดโลสปอร์ตครับรายงานบอกว่าตอนนี้แมนยูกลับมาให้ความสนใจดูซานวลาโฮวิชอีกครั้งและต้องการแข่งขันกับแอตมาดริดรวมไปถึงบาร์ซ่าเพื่อแย่งชิงกองหน้าเซิร์ฟรายนี้ ขณะที่มาดริดเนี่ยก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับวลาโฮวิชเหมือนกันโดยสื่อสเปนครับบอกว่ามาดริดคือจุดหมายปลายทางที่นักเตะใฝ่ฝันมากๆฟิชเชอร์เคสครับบอกว่าเรอัลมาดริดมองว่าดูซานวลาโฮวิชเนี่ยเป็นโอกาสทางการตลาดที่ไม่มีใครเทียบได้ เนื่องจากกองหน้ารายนี้จะหมดสัญญากับยูเวนตุสเมื่อสิ้นฤดูกาลใหม่ มีรายงานบอกว่ามาดริดครับได้ติดต่อกับทีมงานของวลาโฮวิชในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 จริงดังนั้นเนี่ยความสนใจของพวกเขาเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เรอัลมาดริดเชื่อว่าการมีวลาโฮวิชอยู่ในทีมไม่เพียงแต่จะทำให้ปาเป้ได้พักเท่านั้นแต่ยังทำให้ชาบิโลโซกุนซือของทีมมีกองหน้าที่สามารถ ตึงเซนเตอร์แบ็กฝ่ายตรงข้ามได้และเล่นในกรอบเขตโทษของฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวสารนะ ตอนแรกเสนอให้ไม่เอาแมนยูครับตอนนี้มีข่าวโหมว่า จะร่วมวง3ทีมในการที่จะ ไล่ล่าตัวดูซานวลาโฮวิชนะครับโอ้โหรอดูรอติดตามได้เลย